กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้ารถหล่อๆอีกหนึ่งคันนะฮะต้องบอกว่าคันนี้หล่อมากครับเป็นสีเทาใหม่นะสีเทาเอลบูทครับซึ่งคันนี้เนี่ยลูกค้าเจ้าของรถนะครับอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับก็คันนี้เป็น4ประตูยกสูง 2.2 Z เกียร์ออโต้นะครับเป็นสีเทาใหม่ครับสีเทาเอลบูทโอ้โหเป็นไง ใส่ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กสวยๆเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้ อันดับแรกเลยคันนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้ราคา 991,000 บาทครับใส่ชุดแต่งมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับตัวชุดแต่งเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของ S-Sporty นะครับเป็นของ S-Sporty นะครับแล้วก็ จะมีชิ้นที่ใส่ก็จะมีนี่ครับครอบตรงนี้ให้เป็นสีดำครอบกระจังหน้าดำแล้วก็มีตัดสีแดงเข้ามานะครับแล้วก็ตัว กันชนหน้าครับ นี่ตัวกันชนหน้าจะเป็นชิ้นใหญ่เลยของ S-Sporty คือคันนี้จะเป็นใส่ชุด S รอบคันนะครับแต่ที่เห็นอย่างหนึ่งก็คือเสาอากาศสำหรับคันนี้ลูกค้าจะไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่ต้องใส่เสาอากาศแต่อย่างอื่นใส่หมดนะครับในชุด S-Sporty นะครับก็จะมีเจ้าตัวคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่คันนี้คิ้วซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านของตัวชุดแต่งเขาเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะติดสติกเกอร์ S-Sporty เข้าไปเนาะส่วนตัวล้อคันนี้เป็น ก้านตัว Y ขนาด 9 นิ้วนะครับของงานของ Oasis เนาะแล้วก็ใช้ยาง Cosmic ครับเบอร์ 265 60 18 เป็นยาง AT นะครับซึ่งต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยมาในสไตล์สปอร์ตใช่ไหมแต่พอมองดูด้านข้างครับในเมื่อซิกคิ้วซุ้มล้อเข้ามาในโทนแบบ ออฟโรดดุดันขนาดนี้ใส่ยางแบบนี้เข้าไปนี่ต้องบอกว่าหล่อมาก นะครับแม็กขอบ 18 ยางขอบ 18 นะครับความสูงของคันนี้เป็นความสูงเดิมไม่มียกไม่มีโหลดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับจัดยับล้อเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับนี่ ก็ตัวล้อเนี่ยตัวยางนะครับถ้าสังเกตนะครับจะพอดีซุ้มล้อเลย ดึงออกมาเท่าๆกันเห็นไหมกับตัวซุ้มล้อก็จะดูเต็มมากนะหล่อเลยดุดันเลยสำหรับคันนี้นะครับมาเพราะว่าเขามีชุดแต่งแล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อแบบนี้มาให้เนาะ ในชุดแต่งนะครับก็จะมีครอบกระจก มองข้างนะครับสำหรับตัวที่มีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับซึ่งเวลาเราสั่งชุดสเกิร์ตเนี่ยเขาก็จะมาเป็นชุดให้แบบนี้เลยนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยกันสาดเรียบร้อยตัวมือเปิดเป็นสีดำครับ จานรองมือเปิดก็สีดำนะครับเพื่อให้เข้ากับชุดแต่งพวกตัวล้อตัวคิ้วซุ้มล้อต่างๆเนาะ ตัวชายล่างนะครับก็จะมีตัวครอบแบบนี้มา เป็นสีดำด้านนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นงานเชื่อมต่อกับตัวซุ้มล้อนะครับมาที่ด้านข้างด้านล่าง มาถึงด้านท้ายแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวให้มองดูด้านข้างครับผมว่าคันนี้สวยเลยนะคุณผู้ชมปกติเราเห็นสีขาวกันเยอะวันนี้มาดูสีเทานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยมาก นะครับสำหรับสีเทาเอลบูธตัวนี้นะครับสวยจริงๆเนาะ นะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยรุ่นนี้เขาให้ไฟโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วไฟท้ายเอ้ยโทษทีไฟท้าย LED มาอยู่แล้วกันชนท้ายไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้ของเดิมไม่ได้ใส่กันชนท้ายออฟโรดนะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลัง นะครับคันนี้ก็ติดมากับชุด S-Sporty เหมือนกันนะครับคันนี้นะครับ เปิดดูที่ด้านหลังกระบะเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตัวกระบะของเขาเนี่ยไม่มีขอบขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวกระบะด้านในเนี่ยมันจะซ่อนอยู่เพราะว่าคันนี้ลูกค้านะครับเห็นคลิปของที่เซลต้นลงมีอยู่ท่านหนึ่งใส่ เป็นกระบะ liner ของ X Series นะครับลูกค้าก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นผมขอ กระบะ X Series ด้วยแล้วกันนะครับก็จะเป็นกระบะ liner ที่ไม่ได้ขึ้นขอบเนาะซึ่งต้องบอกว่าข้อดีของกระบะอันนี้ก็คือหนึ่งเลยเนี่ย รถเนี่ยเราอาจบางคนอาจจะชอบที่แบบไม่เห็นขอบกระบะ liner อาจจะชอบความสวยแบบนี้นะครับแต่ที่ต้องใส่กระบะ liner เพราะมองถึงเรื่องการใช้งานการดูแลเวลาที่ขนของ นะครับขึ้นมานะครับลากบน liner ได้เลยไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับนี่ ก็อีกหนึ่งคันครับที่ใส่กระบะ liner นะครับแล้วก็เมื่อกี้เซลต้นล็อกรถอยู่นะครับก็เลยเปิดฝาท้ายไม่ได้เพราะว่าคันนี้ใช้เป็น เจ้าตัว ล็อกฝาท้ายนะครับล็อกฝาท้ายนะซึ่งเป็นล็อกแบบอ่อนมันจะมี2แบบครับแบบอ่อนกับแบบแข็งถ้าแบบอ่อนเนี่ยเราจะเปิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ปลดแต่ถ้าแบบแข็งมันจะปลด นะครับนี่ ที่คันนี้ใส่ไปอีกหนึ่งอย่างเนาะส่วนภายในนะครับสำหรับเกรดตัว Z เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นเกรดที่ให้ความเขาเรียกว่า ความสะดวกสบายมาใกล้เคียงกับตัวท็อปมากนะไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับบุนุ่มหุ้มหนัง นะครับเบาะหนังครับ เดินด้ายสีขาวเทาแบบนี้เลย นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังคอนโซลหุ้มหนัง นะครับหุ้มหนังทั้งคันแล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำทั้งหมด นะครับจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยในการตกแต่งของเจ้าคันนี้ที่มาจากโรงงานเนาะกุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมยครับ รุ่นนี้ หน้าจอ หน้าปัดเรือนไมล์เราจะได้หน้าจอที่เป็น เขาเรียกอะไรขนาด7นิ้วแล้ว นะครับซึ่งสามารถเชื่อมข้อมูลกับเจ้าตัว หน้าจอเครื่องเล่นได้นะครับเดี๋ยวเซต้นปิดไฟก่อน นะครับนี่ประมาณนี้เลยฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ในเกียร์ออโต้รุ่นนี้เราจะได้เป็น แอร์แถวหลังมาแล้วนะครับมีช่องเสียบชาร์จ Type C มาให้เนาะเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันกับเบาะด้านหน้าเลยที่เท้าแขนตรงกลางสามารถดึงลงมาได้นะครับเอาไว้วางแก้วน้ำไว้วางพักแขนอะไรพวกนี้ต่างๆได้ส่วนตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัวครอบเสาอากาศเซลต้นเก็บคืนลูกค้าไปเพราะว่าลูกค้าไม่ใส่นะครับ นี่ครับสวยๆอีกหนึ่งคันก็วันพรุ่งนี้วันที่ 19 เซลต้นเตรียมไปส่งที่อุดรให้กับลูกค้านะครับใครสนใจก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์รถติดตั้งสเกิร์ตนะครับล้อแม็กโหดแบบนี้ผมว่าชุด S-Sporty ตอนนี้ทำมาสวยจริงๆนะลูกค้าก็สั่งใส่สั่งเปลี่ยนกันเยอะมากเนี่ยสวยไหม เนาะก็ดูโหดๆดี นะครับเผื่อใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับว่า อยากแต่งแบบไหนหรือว่าจะไม่ใส่ชุด S-Sporty ก็ได้ใส่แค่ล้ออย่างเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถสั่งแต่งได้แล้วก็คันนี้เดี๋ยวเซลต้นกำลังจะติดกล้องบันทึกหน้าหลังให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งพอดีตอนนี้เราเพิ่งติดฟิล์มเสร็จก็เลยยังไม่อยากติดกล้องเดี๋ยวฟิล์มมันหลุดนะครับก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะติดกล้องให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง นะครับก็สวยครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยนะครับอีกหนึ่งคันที่ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัว 4 ประตู Highlander เกรด Z เกียร์ออโต้ที่มาพร้อมกับชุด S-Sporty ยาง AT Max ขอบ 18 นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันถ้าใครอยากได้ก็ทักหาเซลต้นมาได้เลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าตัวยกสูงเนี่ยถ้าบางท่านบอกว่าอยากแต่งแบบนี้แต่ไม่อยากได้ราคาสูงเท่าตัว Z เราก็มีเกรดตัว L นะที่เป็นราคาตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงซึ่งต้องบอกว่าตัว L เอามาแต่งก็สวยเหมือนตัว Z แน่นอนเพราะว่า รูปลักษณ์ของตัวรถเขาเหมือนกันเขาไม่ได้แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันแค่ออปชั่นเฉยๆนะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็ทักหาเซลต้นได้เลยละกันที่เพจเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทานะครับทักมาได้เลยนะเซลต้นยินดีให้คำปรึกษาสำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ